โดยเฉพาะกรณีที่ค่ายเพลง Music Bugs ค่ะ ยื่นฟ้อง GMM แกรมมี่ นะคะ รวมถึงวงลาบานูนและพวกอีก 6 คน 50 ล้านบาทฐานละเมิดลิขสิทธิ์ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เกมจะพลิกแล้วนะคะ เพราะว่าทางคู่กรณีเนี่ยก็ได้งัดหลักฐานออกมายืนยันค่ะว่าไม่ได้ละเมิดค่ะ
หลังนายชนินทร์วรากุณุเคราะห์ผู้บริหารค่าย Music Bugs ยื่นฟ้องบริษัท GMM แกรมมี่ จำกัดมหาชน พร้อมศิลปินวงลาบานูนและพวกรวม 6 คนฐานละเมิดลิขสิทธิ์เรียกค่าเสียหาย 50 ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 ต่อปี ช่วงเย็นวันนี้นายกัสมะอดิศัยปัญญา กรรมการผู้จัดการบริษัท GMM Music Publishing International จำกัด พร้อมผู้แทนฝ่ายกฎหมาย ก็เดินทางเข้าแจ้งความคู่กรณีที่สน.ทองหล่อในข้อหาหมิ่นประมาทฐานทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและเตรียมฟ้องแย้งด้วยโดยยืนยันบริษัท GMM Music ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ GMM Grammy ได้สิทธิ์โดยชอบด้วยกฎหมายจากค่าย Music Bugs ในการเผยแพร่ลิขสิทธิ์เพลงของลาบานูน ซึ่งรวมถึงการแสดงสดของศิลปินด้วย โดยมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรมาตั้งแต่ปี 2545 และได้ต่อสัญญาฉบับล่าสุดไปเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 และจะสิ้นสุดสัญญาในวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 2560 ที่สำคัญ GMM Grammy ได้จ่ายค่าตอบแทนแบบเหมาจ่ายให้กับ Music Bugs ในจำนวนที่เหมาะสมไปเรียบร้อยโดยเอกธเนศวรากุณุเคราะห์อดีตผู้บริหารค่าย Music Bugs เป็นผู้ตรวจสอบข้อตกลงและลงนามในสัญญาทุกฉบับด้วยตัวเอง แต่ตั้งแต่นายชนินทร์ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของเอกธเนศก้าวขึ้นเป็นผู้บริหารค่าย Music Bugs ต่อจากพี่ชาย เมื่อช่วงกลางปี 2558 ก็พยายามขอยกเลิกสัญญามาตลอดค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเรา ใช้สิทธิ์โดยชอบแล้วก็ไม่เคยใช้สิทธิ์เกินจาก ข้อความในสัญญานะฮะตลอดเวลาการที่จะยกเลิกสัญญาเนี่ยมันไม่เป็นธรรมกับทางบริษัท
และช่วงค่ำที่ผ่านมาคณะผู้บริหาร GMM Grammy นำโดยบุษบาดาวเรือง พร้อมด้วยเอกธเนศวราคุณุเคราะห์อดีตผู้บริหารค่าย Music Bugs และออฟกับกบ Big Ass อดีตนักร้องสังกัด Music Bugs ก็ร่วมกันแถลงข่าวโดยฝั่ง GMM Grammy ยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะขณะที่เอกธเนศเผยว่าณวันที่เซ็นสัญญาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงกับค่ายแกรมมี่ตนไม่ได้ตรวจสอบสัญญาอย่างละเอียดและไม่รู้ด้วยว่าแกรมมี่ทำตามสัญญาทุกประการหรือไม่แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหากันพร้อมยอมรับว่าไม่ได้คุยเรื่องงานกับหนุ่ยชนินน้องชายมา10 กว่าปีแล้วแต่หากน้องชายอยากให้ไปร่วมแถลงข่าวด้วยก็ยินดีแต่ก็คงจะพูดเหมือนเดิมค่ะ
เพราะเมื่อกี้บอกไปตอนต้นแล้วไงเราเซ็นเนี่ยเซ็นจริงอนุญาตจริงตามนั้นแต่ว่าตามนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้นะว่าเสร็จแล้วมันกระบวนการเป็นยังไงไม่รู้แล้วชนินเนี่ยยังไงเราก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรารู้แค่ว่าเราเซ็นจริงวันนั้นเราเป็นผู้ลงนามยังไงเราก็พูดได้เท่านี้ไปพรุ่งนี้ก็พูดเท่านี้แหละเพราะมันมีเท่านี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดตรงนี้ หวังว่าบางทีอาจจะเป็นตัวกลางก็ได้เพราะถ้าเราไม่มาเนี่ยมันไม่มีการเชื่อมเลยนะทางนู้นกับทางนี้
ขณะเดียวกันเมธีอรุณนักร้องนำวงลาบานูนซึ่งเดินสายไปโชว์คอนเสิร์ตที่จังหวัดสุโขทัยได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่ารู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและรำลึกอยู่เสมอว่า Music Bugs คือผู้ปลุกปั้นจนแจ้งเกิดหากไม่มี Music Bugs ก็คงไม่มีลาบานูนในวันนี้และหวังว่าจะมีทางออกที่ดีค่ะจากนั้นนายเทนได้ติดต่อไปยังนายชนินทร์วรากุณุเคราะห์ผู้บริหาร Music Bugs อีกซึ่งเผยทางโทรศัพท์ว่าหลังจากนี้ยังมีโอกาสที่จะเจรจาตกลงกันได้กับทางแกรมมี่หากพร้อมใจกันทั้งสองฝ่ายเพื่อหาทางออกที่ดีร่วมกันค่ะ